สวัสดีครับเกษตรอีสานยุคใหม่มั่งคั่งยั่งยืนครับ นี่ครับ แม่รวยเพิ่นเกี่ยวหญ้าครับหญ้าสามกระสอบร้อยหนึ่งพุ่นนะครับหญ้านี่ก็ได้ครับบ่แม่นธรรมดานะครับ
ใคร ใครสนใจติดต่อบอกมาเด้อ
อืม ใครสนใจได้ครับ
เออมา
หญ้า
มาสั่งไว้
สามสอบร้อยครับสอบใหญ่ๆนี่แหละครับ มาสั่งไว้เลยครับ เพราะว่าออเดอร์หลายแล้วครับ ต้องจองคิวไว้ก่อนครับ แม่เพิ่นบอก นี่ครับหญ้าเลี้ยงงัวเฮานี่แหละครับงัวกินได้แพะก็กินได้แบ้ก็กินได้ครับสามกระสอบร้อยเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่ครับหญ้าโอ้นะสามกระสอบร้อยครับ
เรียบร้อย
เป็นเงินครับเป็นค่าคือกันครับหญ้าอย่าไปทิ้งเด้อครับหญ้านี่ครับเฮ็ดปุ๋ยก็ได้เลี้ยงงัวก็ดีครับนี่ครับ
อยู่กจุดต้นมักสลีแห่งงามกว่านี้เด้อล่ะเอ้ย
โอ
ต้นตัวนั้น้ผมไม่เที่ยวค่ะ
ครับ
แห่งยาวกว่านี้
อืมสุดยอดเลย เนี่ยครับ ได้การไอ้กำจัดหญ้าในมักสลีพร้อมได้ฮอดหญ้า
ได้ขาย
ขายหญ้าสามสอบร้อยพร้อมครับ เบิ่งเขาครับหญ้าเต็มเลยครับเนี่ยเพิ่นบ่บ่ได้ปลูกเนาะแม่เนาะมันขึ้นขึ้นเองเนาะ
บ่บ่ได้ปลูกลูกเอ้ยมันขึ้นต่ำ
อืมถ้าบ่ปลูกมักสลีมันสิขึ้นอยู่บ่
แม่นฮะ
ถ้าเราบ่ปลูกมักสลีมันสิขึ้นอยู่บ่
มันก็ขึ้นแบบนี้แหละลูกเอ้ย
มันก็ขึ้นอยู่เนาะ
มันขึ้นอยู่หญ้านี่ค่ะ
อืม ครับ มันขึ้นอยู่แล้วว่าง่ายๆ
แม่น
งัวก็กินได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นหญ้าอ่อนอันนี้หญ้าแบบว่า
เฮาเฮาเข้าน้ำมันละมามันมันละอ่อนน่ะนะมันได้น้ำนำมันสลี
อืม ครับ ได้น้ำนำมักสลีนำมันก็เลยอ่อนครับคักขนาดครับ นี่ครับใครสนใจได้อครับหญ้าเลี้ยงงัวสามกระสอบใหญ่ๆครับร้อยหนึ่งมาจองไว้ก่อนครับ แม่รวยครับ เดี๋ยวผมสิติดต่อผ่าน inbox ผมก็ได้ครับในคอมเมนต์
เอ็มเอาเบอร์โทรให้อะให้หมู่เนี่ยค่ะ
นี่ครับ
เอาเบอร์โทรให้ได้ค่ะ
สุดยอดเลยครับมื้อนี้กลับไปแล้วครับ
เบอร์โทรเอ็มนั่นบอกว่าเอ้ย
ไปมักครับ โอเคครับสวัสดีครับ